สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะคะ นี่ก็ห้าโมงแล้วนะคะ วันนี้มาขึ้นของอยู่สว่างแดนดิน สว่างแดนดินเด้อพ่อแม่พี่น้อง กำลังเดินทางกลับนะคะ ถึงบ้านก็คงจะค่ำมืดเด้อพ่อแม่พี่น้องณเวลาขนาดนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ
ครับ อยู่สว่างไว้กำลังครับ มันถึงยังว่าหาชีพหาชีพเนาะ
ยึดทุกเกือบทุกอย่างอ่ะขาดแค่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ขาดอย่างเดียวคือขายรถ
เออ
นี่ไง รอบไฟแดง จะได้อันนี้มันล็อกอยู่ท่าเก่าเด้ เลยบ่
ห้าโมงกว่านะคะทุกท่าน บรรยากาศยามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้อง ห้าโมงกว่าแล้วกำลัง กำลังครึ้มครึ้มกำลังมืดเด้อ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ มาขึ้นของอยู่สว่างแดนดินนะคะกำลังกลับ ห้าโมงกว่าก็ บรรยากาศบ้านนอกเราก็ครึ้มๆทุกวันนี้ก็ค่ำมืดเร็วพ่อแม่พี่น้อง หกโมงนี่มืดตึ๊บเลยนะคะมองไม่เห็นหลังคาบ้านแล้วนะคะ หน้าหนาวเนาะค่ะเนาะผู้ใดยังบ่มีเนื้อคู่ก็กำลัง รีบหาเด้อพ่อแม่พี่น้องหน้าหนาวเข้ามาแล้วเด้อหนาวหนาวพ่อแม่พี่น้อง นอนเนี่ยคันบ่ได้ห่มผ้าก็นอนบ่หลับเด้อมันหนาว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ